นี้จะเป็น อี พี ที่สองนะเจ้าแม้จะรวบรวมอ่าหลายๆสถานที่มาให้เปิ้นๆเฮาได้แอวได้พอได้หันอ่าประเทศฟินแลนด์เนาะว่าเป็นอย่างใดนะเจ้าเฮาจะแอวตั้งแต่เหนือนะเจ้าตั้งแต่เหนือไปยันอ่ายันหลายๆสถานที่เนาะ อ่าจะปาเปิ้นๆเฮามาพอตั้งเหนือนี่ก่อนนะเจ้าแล้วเดี๋ยวจะปาเปิ้นเฮาไปต่อไปยันในตัวเมืองของอ่าประเทศฟินแลนด์นะเจ้าในตัวเมืองเฮลซิงกิเนาะแต่ว่าเขาจะก็ก้อยปาเปิ้นหมุนอยู่แถวนี้ก่อนเด้อว่า อ่าประเทศนี้เป็นอย่างไรนะเจ้า สถานที่ตรงนี้อยู่ทางเหนือนะเจ้าอยู่ทางเหนือของประเทศฟินแลนด์เนาะ ก็แมวเขามาเล่นอ่าสกีนะเจ้ามาเล่นสกีก็เลยป้าเปิ้นๆเขามาพอหลายๆสถานที่จะอี้นะเจ้า สถานที่ตรงนี้ก็คืออ่า ตรงที่เปิ้นเอาน้องกวางนะเจ้าเอาน้องกวางมา มาโชว์ให้เปิ้นๆเขาได้พอได้หันกันเนาะแต่ว่าวันนี้มาเป็นวันหยุดนะเจ้าเป็นวันหยุดก็เลยบ่หันอ่า บ่หันน้องกวางเปิ้นออกมานะเจ้ามันเป็นช่วงหน้าเทศกาลเนาะเปิ้นหยุดนะเจ้าเปิ้นหยุดเปิ้นปิดเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้มาหันนะเจ้า ก็เลยจะหมุนบริเวณรอบๆที่เขาเล่นอ่าที่แม่เขามาเล่นดาวสกีนี่พวกเปิ้นเฮาได้พอได้หันกันเนาะนี่ก็คือจะเป็น อี พี ที่สองนะเจ้าแต่ก่อนที่เขาจะนี่เขาก็มาชาร์จรถก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปต่อเด้อจะจะไปต่อหลายๆสถานที่ให้เปิ้นๆเขาได้พอได้หันกันตรงนี้ก็มองพอไปไกลๆหันวิวงามขนาดเลยนะเจ้า มาเด้อจะป้าเปิ้นๆเฮาแอวชมพอเมืองฟินแลนด์นะเจ้าเมืองหนาวนะเจ้าเป็นอ่าอยู่ทางยุโรปเนาะอยู่ทางยุโรปเหนือนะเจ้าอย่างที่บอก นี่ก็คือเขามาถึงในตัวเมืองเฮลซิงกิแล้วนะเจ้าในตัวเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์เนาะตรงนี้ก็คือข้างๆสถานีรถไฟนะคะข้างสถานีรถไฟมันก็จะเป็นอย่างอี้นะเจ้า แต่ว่า หิมะกองเยอะนะเจ้าหิมะกองเยอะรถเปิ้นยามาขนมาไปบัดทิ้งบ่หมดเตื้อนะเจ้าก็เลยเป็นอย่างอี้นะเจ้าช่วงนี้หิมะลงเยอะนะเจ้ารถก็เลยมาขนบ่ค่อยตัน ก็เปิ้นจะขูดเฉพาะรถจะมาขูดไว้กองข้างๆนี่คือผู้คนเดินได้แล้วก็รถวิ่งได้นะเจ้า ก็เลยกองเป็นกองเป็นกองนักๆจะอี้นะเจ้า มันต้องเอารถมาขนไปขวางทะเลเนาะตรงนี้นะเจ้า นี่ก็คือหลังบ้านเนาะเฮามาหันพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะเจ้า ก็เลยเอาบริเวณหลังบ้านนี่ก็ก้อยให้เปิ้นๆเฮาพอพอชมพระอาทิตย์ใกล้ตกดินก่อนเด้อถามว่าเวลานี้กี่โมงทำไมพระอาทิตย์ถึงถึงใกล้จะตกดินแล้วนะเจ้าเวลานี้ก็อยู่ที่บ่ายสองโมงเกิงนะคะบ่ายสองโมงเกิงก็คือพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนาะก็หันอย่างอี้แล้วนะเจ้า ก็เลยมาหันพระอาทิตย์งามๆ ก็เลยยื่นอ่ามายื้อผ่อหลังบ้านนี่หื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นก่อน อย่างตี้บอกวันนี้เฮาจะเอาหลายๆสถานที่มารวบรวมหื้อเปื้อนๆเฮาได้แอ่วได้หันกั๋นเนาะ จะได้ฮู้ว่าอ๋อเมืองฟินแลนด์นี่เป๋นอย่างอี้นะเจ้า ก็บ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายทำคลิปอิหยังก็เอาคลิปอ่าบรรยากาศอย่างอี้มาหื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋น เพราะมันมันต่างจากบ้านเฮานะเจ้า อย่างตี้แมวบอก อ่ามันต่างจากบ้านเฮาก็เลยเอามาเก็บมาภาพอย่างอี้มาฝากให้เปื้อนๆเฮากันเด้อ เปื้อนๆอยากคือแมวไปเอาสถานที่อย่างใดนะเจ้า จะหื้อป๊าไปแอ่วไหนก็บอกมาเนาะ เดี๋ยวแมวจะได้ป๊าเปื้อนๆไปอ่าแอ่วผ่อเด้อว่าอันเฮาอยากผ่อภาพบรรยากาศแบบไหนเนาะ แล้วจะหื้อป๊าแอ่วสถานที่แบบไหนนะเจ้า ถ้าอย่างแมวเขาอยู่ที่นี่ก็แอ่วกันก็แอ่วกันจะอี้นะเจ้า อย่างเฮาไปแอ่วตังเหนือก็ไปเล่นอ่าดาวสกีนะเจ้า แต่ทางทางในตัวเมืองนี่เวลานี้ก็บ่ค่อยมีหิมะนะเจ้า วันนี้ลงพรุ่งนี้ก็ละลายนะเจ้า มันก็เลยเอ่อบ่ค่อยมีอยู่บนเอาเก๊าไม้นักเต่าใดนะเจ้า แต่ถ้าทางเหนือนะเจ้า ถ้าทางเหนือนี่นักนะเจ้า ทางเหนือนี่หิมะยังอ่าห้อยอยู่บนต้นไม้นักขนาดนะเจ้า แต่ว่านี่เขาเขาเขาอยู่ในเมืองนะเจ้า มันจะมีความอุ่นกว่าทางเหนือเหียน้อยนะเจ้า มันก็เลยอันทางทางในตัวเมืองนี่จะละลายหิมะจะละลายโวยกว่าทั้งทั้งเหนือปุ่นนะเจ้า นี่แม่ก็เอาบริเวณหลังบ้านนี่ให้เพื่อนๆเขาได้พอได้หัน ผู้คนก็บ่ค่อยมีผู้คนเดินเนาะ เพราะว่ามันหนาวเกินนะเจ้า มันหนาวเกินเขาก็เลยบ่ค่อยอยากออกบ้านเนาะ เวลาเขาออกบ้านทีนะเจ้า เสื้อผ้าต้องใส่หนาๆหลายๆชั้นนะเจ้า ก่อนนี้ก็เขาก็ป้าเพื่อนๆเขามาขึ้นดอยเห็นแล้วเนาะ วันวันนี้ไม่เย็นแมวก็ป้าเพื่อนเขาขึ้นขึ้นดอยเอ่อตรงนี้ก็คือสถานที่นี้แมวก็เคยเอามาให้เพื่อนๆเขาพอแล้วรอบนึงแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ยังยังอยากจะเอามาฝากเพื่อนเขาแหมรอบนึงเนาะ บริเวณรอบๆนี่นะจ๊ะ แมวเดินไปไหนบ่ค่อยได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแมวจะหันให้เพื่อนๆเขาได้พอเนาะ ตรงนี้ลื่นลื่นนะจ๊ะ หิมะแม้บนต้นไม้จะบ่มีแล้ว แต่ตรงพื้นดินนะจ๊ะ ตรงพื้นดินก็ยังอ่ากลายเป็นแผ่นน้ำแข็งนะจ๊ะ ใสๆลื่นๆเนาะ แมวก็เลยจะมาหมุนตรงนี้ให้เพื่อนๆเขาได้พอเด้อ นี่ก็คืออยู่ในตัวเมืองนะจ๊ะ อยู่ในตัวเมืองจะก็ก้อยหมุนให้เพื่อนเขาได้พอได้หันนะจ๊ะ ต้นไม้ก็จะบ่มีใบแล้วเนาะ ส่วนตรงนั้นก็คือรถกำลังขนเอาหิมะไปขว้างนะจ๊ะ หิมะรถเปิ้นจะมาขนไปขว้างทะเลเด้อ แต่ว่าก็ที่ขนก็ขนที่ยังบ่ที่ยังขนบ่ตันก็ยังขนบ่ตันนะจ๊ะ มันต้องเอาไปขว้างทะเลเนาะ นี่แมวก็มายืนอยู่บนนี่หมุนก็ก้อยหมุนให้เปื้อนๆเขาพออ่าวิวบรรยากาศก่อนนะจ๊ะ นี่ก็คืออ่าเมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของอ่าประเทศฟินแลนด์เด้อจ้า ปามปากันแม่แอวเด้อแม่แอวพอชมพอบ้านเมืองของเขานะเจ้าว่าเป็นยังไงนะเจ้า อย่างตรงนี้เรามายืนอยู่บนนี่ก็หันวิวได้ไกลเลยเด้อ นี่นะเจ้าแมวจะก็ก้อยส่งให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกัน ว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮาขนาดไหนนะเจ้าอย่างที่บอกถ้าหิหน้าหิมะลงนักๆจีอี้บ่บ่ค่อยมีแสงแดดให้เฮาเนาะบ่ค่อยมีแสงแดดเหมือนบ้านเฮานะเจ้าบ้านเฮานี่ อันฮ้อนตลอดปีนะเจ้าฮ้อนฮ้อนตลอดปีแต่ที่นี่หนาวเกือบจะตลอดทั้งปีคือกันนะเจ้าปลูกอะหยังก็ปลูกบ่ได้นะเจ้าที่นี่เนาะ ปลูกได้อ่าเฉพาะผักชีนะเจ้าบ่กี่อย่างพวกผักอายุสั้นๆนะเจ้าพวกผักชีพวกหยังก็ปลูกได้อยู่นะเจ้าปลูกได้ก่อนหน้าช่วงหน้าว่าหน้าร้อนนะเจ้าบ่กี่เดือนนะเจ้าสองเดือนกว่าสามเดือนนี่ก็คือเอ่อกลับมาหนาวแหมแล้วนะเจ้าจะหนาวเกือบจะตลอดทั้งปีก็เลยปลูกอะหยังบ่ได้นะคะปลูกอะหยังบ่ได้อย่างต้นไม้นี่ก็คือจะเป็นเฉพาะต้นไม้หน้าหนาวนะเจ้าถึงอยู่ที่นี่ได้เนาะ ก็เลยแม้จะเป็นป่านะเจ้ากลางป่าก็ยังอี้นะคะก็จะโล่งอย่างอี้ไปเหี่ยหมดจะบ่มีต้นไม้เล็กๆน้อยๆอยู่ตรงพื้นเนาะถ้าตรงกลางป่าเลยจริงๆก็จะมีแต่ต้นบลูเบอร์รี่นะคะที่ขึ้นแล้วก็เป็นต้นไม้อันอันอย่างที่พื้นน้อยๆนะเจ้ามันจะขึ้น อ่าบ่บ่ค่อยอุกแต่ใดก็หิมะก็กลับมาแล้วลงมาแล้วก็มาถมแหมนะเจ้าเวลาแม้ขอไปหาอันเฮ็ดหาอย่างมันถึงโล่งเนาะมันถึงบ่มีอัน มันถึงบ่อุกนะเจ้ามองหันทีขนาดนะเจ้า นี่แมวก่อนจะก็ก้อยหมุนให้เขาพอเด้อเดี๋ยวจะป้าเปิ้นๆเขาลงไปนะเจ้าก่อนที่เขาจะลงไปตรงฝั่งปูนไปพอว่าฝั่งปูนมีไอ้หยังตรงนี้ก็คือ กองดินนี่นะเจ้าบ่ใช่กองดินเด้อนี่มันก็คือจะเป็นกองทรายนะเจ้ากองทรายที่เปิ้นเอามาโรยตรงถนนเนาะโรยตรงถนนตีเวลาหิมะลงนะคะหิมะลงเยอะๆแล้วรถก็วิ่งบ่ได้คนก็เดินบ่ได้เปิ้นเอารถโปรยทรายนะเจ้าเปิ้นจะมีรถโปรยทรายอันมาโปรยทรายรอบๆก่อนเนาะแล้วพอ หิมะเริ่มจะละลายลงน้อยนะเจ้าเปิ้นก็เอารถมาอ่า ขูดมากองไว้ตรงนี้แหมนะเจ้า ถึงเวลามาหน้าแล้งมาเปิ้นก็เอารถมาดูดทรายออกเอ่อออกไปเก็บไว้แหมนะเจ้าเปิ้นจะย้ายอย่างอี้ตลอดเด้อ รถก็จะทำงานอย่างอี้ตลอดที่กองกองอย่างอี้ก็คือทั้งหิมะทั้งทรายรวบรวมกันอยู่ตรงนั้นนะเจ้าแต่ว่าเปิ้นก็พอเวลาเอ่อ หิมะละลายเสร็จแล้วเปิ้นก็จะมากวาดทรายคือกันนะเจ้าเปิ้นก็จะมีรถดูดทรายมาดูดออกกลับไป อันนี้เหมือนกันเด้อเปิ้นจะบ่ปล่อยให้มันเป็นเอ่อทรายอย่างอันนะเจ้ามันเดินยากคือกันนะเจ้าช่วงหิมะลงหนักๆก็เดินยากเนาะถ้าถ้าทรายหนักๆก็เดินยากเหมือนกันเปิ้นก็เลย อันมีรถมาเก็บทรายมาโปรยทรายอย่างนี้นะเจ้าตลอดเด้อ นี่ก็คือเฮาลงมาถึงข้างล่างนี่นะเจ้า จะปาเปิ้นๆเฮาเดินหมุนตรงนี้เห็นสักอ่าสักพักหนึ่งนะเจ้า แล้วก็คือเปิ้นๆเฮาส่องไว้พอบนดอยที่ตะกี้เฮาลงมากันนะเจ้า กี้เฮาลงมาเห็นตรงฝั่ง เห็นฝั่งนี่นะเจ้าที่เฮาลงมาเนาะตรงบันไดลงมาหั่นนะเจ้าตะกี้แมวลงตรงฝั่งนั้นมาเนาะ แล้วแมวลงมาถึงตรงไฟแดงนี่แมวจะหมุนให้เปิ้นๆเฮาพอบริเวณรอบๆนี่สักแป๊บหนึ่งเฮาจะข้ามถนนไปฝั่งปุ่นนะเจ้าแล้วไปพอว่าฝั่งปุ่นมีไอ้หยังของน้อนะเจ้า วันนี้เฮาก็ปาเปิ้นเฮาแอวฟินแลนด์เห็นแล้ว ส่วนตรงไกลๆปุ่นนะเจ้าตรงไกลๆปุ่นก็มีอันรถไฟ ที่นี่อย่างที่บอกมีรถไฟรถรางนะเจ้าวิ่งทุกๆห้านาทีสิบนาทีเนาะ นะเจ้าตรงตีใสๆนี่นะเจ้าผู้คนเขาเดินได้รองเท้าพื้นรองเท้าของเขาเขาใส่ที่มันอ่าที่มันเป็นเป็นเหล็กนะเจ้าอยู่ห้องพื้นรองเท้าเนาะ เขาก็เลยเดินได้นะเจ้าตรงใสๆอย่างอี้เขา ก็สามารถเดินได้ส่วนบนน้ำนะเจ้าบนกลางน้ำนะก็ตีจุดดำๆน้อยๆนะก็คือคนเขาไปยืนอยู่ตกปลาอยู่กลางน้ำเห็นแล้วนะเจ้าเปิ้นเจาะหูตกปลาลงไปนะเจ้าตรงพุ่งน้ำแข็งนี่นะเจ้าตรงพุ่งน้ำแข็งนี่ก็คือน้ำพุ่งเด้อน้ำแตกนะเจ้ามันเป็นท่อน้ำแตกแล้วก็น้ำพุ่งเข้าไปน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วน้ำก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งนะเจ้า น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งน้ำก็เลยยังบ่ละลายเอ่อเหมือนอย่างกับหิมะเนาะเพราะหิมะนี่มันจะเป็นฟูๆนะเจ้าเหมือนเหมือนนุ่นนะเจ้าพอเวลาเปิดละลายฝนชะล้างเปิดก็ละลายนะเจ้าแต่ตรง เอ่อตรงนั้นนะเจ้ามันจะเป็นพุ่งอันน้ำแข็งนะเจ้ามันก็เลยน้ำพุ่งแตกขึ้นมาแข็งก็เลยอย่างอันเนาะ ก็จะหมุนให้เปิ้นๆเฮาพอเด้อผู้คนก็เดินห่างๆมาออกกำลังกายนะเจ้าเปิ้นก็มาเดินเอาเดินออกกำลังกายเปิ้นก็มาผ่านมาอยู่นะเจ้าแต่เปิ้นก็จะผ่านมาแบบห่างๆนะเจ้า ที่นี่อย่างที่บอกสวยงามมากนะเจ้าบอกว่าหน้าหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนเนาะมันก็จะสวยงามนะเจ้าอย่างอย่างตรงข้างหลังของแม่ยายแมวนี่นะคะที่ว่าเป็นน้ำพุ่งแตกเนาะคิดว่าหนาวขนาดไหนนะเจ้าน้ำพุ่งแตกแล้วน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะเจ้าแม้แต่บนผิวน้ำนะคะบนผิวน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งเหียหมดละเจ้า เราก็สามารถเดินบนน้ำแข็งได้เลยเนาะแต่วันนี้แมวก็บ่ได้เอาอันที่รองพื้นรองเท้ามาเนาะแมวก็เลยบ่ได้ลงไปเดินบนผิวน้ำให้เขาพอนะคะแมวก็เลยยืนอยู่ตรงนี้ให้เขาพอข้างๆบริเวณนี้เอาเนาะ ก็ก็ก้อยส่งให้เปิ้นๆเขาได้หันบริเวณนี้แหละ บ่ว่าอยู่ที่ไหนอย่างที่บอกถ้าเขาบ่ได้มาทำคลิปอย่างอี้นะเจ้าเขาก็เปิ้นๆเขาก็บ่ได้มาหันกันเนาะว่าอยู่แต่ละสถานที่อยู่ที่ไหนอย่างใดนะเจ้า ตรงสถานตรงข้างหลังแมวนี่ก็เขาก็สามารถเดินไปตกปลาไปอย่างได้เลยเด้อตรงดำๆตรงข้างหลังแมวเนาะก็คือเขาตกปลานะคะเขาตกปลาเขาก็มายืนเจาะหูตกปลาบ่ฮู้ว่าได้บ่ได้นะเจ้า แต่ว่าเขาก็มาตกปลาอยู่ตรงนี้ ผู้คนเดินก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะเจ้า แมวแล้วแม่ยายแมวก็จะปาเปื้อนๆเฮามาหมุนอยู่ตรงนี้เนาะ หื้อเฮาได้ผ่อวิวนะเจ้า เฮาไปผ่อวิวงามๆ กับอันพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินอย่างอี้เนาะ นี่ก็เฮาอยู่แหมฝั่งนึ่งนะเจ้า ส่องไปฝั่งตะกี้ตี้เฮาเดินผ่านมานะเจ้า หื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ ว่าฝั่งนั้นมันเป๋นอย่างอั้นนะเจ้า เฮาข้ามมาตรงฝั่งถนนถนนแหมฝั่งนึ่งนะเจ้า ส่องไปหื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเด้อ อันนี้ก็คือประเทศตี้แมวเขาอยู่นะเจ้า สถานที่ทุกสถานที่ยันที่แมวบอกเอาตั้งแต่เหนือยันใต้ วันนี้เอาตั้งแต่เหนือยันใต้มารวบรวมหื้อเปื้อนเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ ตรงปู๊นนะเจ้าก็จะเป๋น อ่า รถไฟนะเจ้า รถไฟวิ่งเข้ามาในเมืองก็จะวิ่งมาจากทางปู๊นเนาะ แต่ว่าแมวก็จะเอาภาพตี้ถนนเดินยากๆจะอี้กับตรง อ่า น้ำแข็งพุ่งนี่มาหื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อเด้อ น้ำ อ่า ท่อน้ำแตกตี้พุ่งนี่นะเจ้า ก็มาฝากหื้อเปื้อนๆเฮาได้ฮู้ได้หันกั๋นว่าบ้านเมืองเนี่ยมันหนาวขนาดไหนนะเจ้าแม้ แต่ว่าทาง ทาง อันใต้น้ำนะเจ้า ใต้น้ำบ่ฮู้ว่าเปิ้นเยียะแบบไหนเนาะ น้ำข้างล่างลึกๆนะเจ้า น้ำตี้เฮาใจ๊กั๋นอยู่ก็บ่แข็งนะเจ้า มันจะ อ่า แต่ถ้าอยู่บนผิวอย่างอี้นะเจ้า อยู่บนผิวน้ำจะอี้แข็งหมดเนาะ อย่างตรง อ่า บนน้ำตี้เฮาสามารถเดินได้นั่นนะเจ้า ถ้าอันตรงนั้นก็คือรถก็สามารถวิ่งได้เหมือนกั๋นนะเจ้า รถวิ่งได้เด้อ แต่ถ้าเป๋นเรือเป๋นหยังเปิ้นจะวิ่งเรือหยังก็คือต้องมีรถทุบน้ำแข็งมาทุบก่อน เรือถึงจะวิ่งได้เนาะ จะบ่ อ่า เรือจะวิ่งบ่ได้เด้อจ้า ก็จะก้อยๆหมุนอย่างอี้หื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันบ้านเมืองของเขาเนาะ ว่ามันอยู่อย่างอี้นะเจ้า เวลาหน้าหนาวเขาถึงชอบไปหาเมืองฮ้อนๆอย่างบ้านเฮาอยู่เนาะ พอเวลาถึงหน้าฮ้อนของเขานะเจ้า เขากลับมา เพราะว่าตี้นี่นะเจ้า ตี้นี่ก็คือหน้าฮ้อนตี้นี่ก็คือเหมือนหน้าหนาวของบ้านเฮาแล้ว อย่างบ้านเฮานี่ สิบหก สิบเจ็ด องศานี่ว่าหนาวขนาดแล้วนะเจ้า แต่ตี้นี่ สิบหก สิบเจ็ด องศานี่ก็คือหน้าฮ้อนของตี้นี่นะเจ้า หน้าฮ้อนของตี้นี่เด้อ เฮาอยู่นี่มันเหมือนถามว่าเฮาชินหรือยังกับความหนาวนะเจ้า เฮาก็ยังบ่ชินนะเจ้า เฮาก็ยังบ่ชิน แต่เฮาก็อยู่ อ่า พอเฮาอยู่นี่นานๆ เฮากลับมาบ้านเฮา บ้านเฮาก็ฮ้อนเหมือนกั๋นนะเจ้า
เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปแม่ยายแมวนะเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แม่ยายแมวตัวเด้อ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงกายแรง